สื่อนอกเผยแพร่ข่าวสารที่อาจสร้างความกลัวสำหรับผู้คนในญี่ปุ่น กลุ่มฉ้อโกงจีนซึ่งถูกสหรัฐคว่ำบาตรกำลังดำเนินกิจการในประเทศ รายงานของเกียวโดและเจแปนทูเดย์กล่าวว่า Prince Holding Group ซึ่งมีฐานเสื่อมในกัมพูชาและถูกสหรัฐคว่ำบาตรเมื่อ สองพันยี่สิบสอง เนื่องจากการฉ้อโกงและการค้ามนุษย์ระหว่างประเทศได้เปิด สาม บริษัทลูกในญี่ปุ่นและมีกิจกรรมที่น่าสงสัย แต่ที่น่าสนใจคือบริษัทเหล่านี้มีการประกาศว่าจะดำเนินกิจการในเรื่องขายอสังหาริมทรัพย์และกิจกรรมที่คล้ายคลึงกันแต่อาจมีเจตนาที่ลึกลับมากกว่านั้นอาจเป็นการฟอกเงินจากกิจกรรมอาชญากรรม และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งรู้บริษัทในเครือของกลุ่มนี้ในเกาหลีใต้และไต้หวันมีการซื้ออสังหาริมทรัพย์และบัญชีธนาคารที่มีเงินจำนวนมากซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจที่ต้องติดตามต่อไป สำนักข่าวเกียวโดพบว่าบริษัทในเครือในญี่ปุ่นได้แก่บริษัทปรึกษา Prince Japan ที่ก่อตั้งในชิบูย่าโตเกียวในปี สองพันยี่สิบสาม และบริษัทอสังหาริมทรัพย์ Canopy Sands Development Japan ที่ก่อตั้งในชิโยดะโตเกียวในปี สองพันยี่สิบสี่ และนี่คือสิ่งที่น่าเห็น Prince Holding Group และเฉินจื้อชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อ Blacklist ของสหรัฐเมื่อ สิบสี่ ตุลาคมกลุ่มนี้มีสำนักงานใหญ่ในกรุงพนมเปญกัมพูชาและเครือข่ายหลอกลวงที่กว้างขวาง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจบริษัท Prince Japan ยอมรับในอีเมลว่าเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม Prince และสถานทูตกัมพูชายืนยันใน Facebook ว่า Canopy Sands Development Japan เป็นบริษัทในเครือของ Prince แต่ที่น่าแปลกใจคือบริษัทเหล่านี้ยังจัดกิจกรรมต่างๆในญี่ปุ่นเพื่อส่งเสริมการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ระดับสูงในกัมพูชาซึ่งอาจเป็นการฟอกเงินจากกิจกรรมผิดกฎหมาย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจการดำเนินกิจการของบริษัทเหล่านี้ในญี่ปุ่นยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงทำไมบริษัทเหล่านี้ถึงได้เข้ามาในประเทศและดำเนินกิจการได้คุณคิดว่าสถาบันใดควรรับผิดชอบในการตรวจสอบและป้องกันปัญหาแบบนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น